พี่น้องเอ้ย มื้อเช้านี้ครึ้มฟ้าครึ้มฝน ตอนบ่ายบัดแดดแฮงพี่น้องเอ้ย บาดนี้ บ่ได้ออกไปถ่ายคลิปข้างนอกเนาะ มื้อนี้พี่น้องเอ้ย มาดำไฮ่ดำนาอยู่ท่งไฮ่ท่งนาเนาะ มื้อนี้พี่น้อง เอ้ย เจ็บหลังเจ็บแอวพี่น้องเอ้ย มื้อนี้เปลี่ยนบรรยากาศแน่หน่อยหนึ่ง มาพบพ้อกับบ่าวคำไพมื้อนี้ มาในชุดลงตมพี่น้องเนาะ ชุดบุกเบิกพี่น้องเอ้ยเนาะ ก่อนอื่นกะกราบสบายดีและกะสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง หมู่เพื่อน FC ท่านผู้ชมผู้ฟังที่เคารพและฮักแพง เบิดทุกๆท่านพี่น้องเอ้ยเนาะ บ่ว่าสิเป็นฝั่งลาวฝั่งไทย หรือว่าต่างประเทศเนาะ พ่อแม่พี่น้องกะ มื้อนี้เปลี่ยนบรรยากาศ พาพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้มาท่งไฮ่ท่งนาพี่น้องเอ้ยเนาะ หลังจากที่ฟ้าลงฝนตกเมื่อคืนนี้พี่น้องเอ้ย ก็เฮ็ดให้น้ำในไฮ่ในนามีพอได้ปักได้ดำเนาะ ทางบ่าวคำไพก็ได้มาลกกล้าไว้พี่น้องเอ้ย กะเกียมไว้ดำมื้ออื่นเนาะ เพราะว่าในยามนี้ก็เป็นฤดูการผลิตข้าวนาปีพี่น้องเอ้ย มื้อแรกแหกหมานพี่น้องมื้อนี้เนาะ ยังบ่ทันค่ำซ้ำ เสื้อจนเปียกพี่น้อง ฮ้อนเมื่อย บ่ง่ายพี่น้องเอ้ย เพื่อสิได้กินข้าวกินน้ำ แอวจนคด แอวจนโค มาเด้อ FC หมู่เพื่อน สิจ้างลกกล้านี่ สามมัด 5,000 เมื่อยเด้อนี่ มาเด้อ ไผสิมาเด้อ แล้วว่าบ่บอกได้นี่ เพื่อสิแล้วท่งนี่ โอ้ย เมื่อยๆ พี่น้อง แอวคดแอวโคแล้วพี่น้องเอ้ย เบิ่งกล้าพี่น้อง บ่าวคำไพสิรีวิวกล้าให้พ่อแม่พี่น้อง FC เฮาได้เบิ่งนำกันเนาะ กล้าที่กำลังลกอยู่ ได้ประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ย มื้ออื่นนี่สิกะเกียมไว้เด้พี่น้องนี่ ประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ย ลกไปเรื่อยๆ คือสิได้อยู่ประมาณ 100 กว่ามัดเนาะ ตอนนี้หาค่ำก็คือสิได้อยู่ 100 ปลาย 120 130 อีกแล้วพี่น้องเอ้ย เมื่อยเลย คันว่ามันกาย 120 130 150 60 แฮงดี เด้กล้ากับพี่น้องเอ้ย บ่งามปานใดเนาะ กล้ายังบ่ทันฮอดเดือนซ้ำพี่น้อง ประมาณ 20 วัน 20 ปลายวันนี่แหละ ปลายกับประมาณ 2-3 วันนี่แหละพี่น้องเอ้ย เป็นลูกชาวไฮ่ชาวนากะสิประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ย หน้าสู่ดิน หลังสู่ฟ้า ฝนสิมาแดดสิออก ชาวไฮ่ชาวนาบ่เคยย้านพี่น้องเอ้ย ย้านแต่ฝนบ่ตก ชาวนานี่ เมื่อก่อนนี่เพิ่นว่าชาวไฮ่ชาวนานี่เป็นกระดูกสันหลังของชาติพี่น้องเอ้ยเนาะ คำขวัญเพิ่นเมื่อก่อนก็เพิ่นว่า 10 พ่อค้า 20 พ่อค้า มาไหว้พ่อนา ว่าซั่นพี่น้องเอ้ย แต่ทุกวันนี้มันบ่เป็นไปคือเพิ่นเว้าแล้ว ทุกวันนี้พี่น้องเอ้ย มีแต่ 10 พ่อนา 20 พ่อนา 30 พ่อนาเดี๋ยวนี้ ไปไหว้พ่อค้าแม่ค้าเนาะ ก่อนเวลาเฮาสิเอาข้าวไปขายต้องถามเพิ่นซะก่อนพี่น้อง ว่าเพิ่นซื้อโลเท่าใดเนาะ เพิ่นเป็นผู้เว้าเองพี่น้องเอ้ย ราคากะ ทางบ้านบ่าวคำไพดอก เพิ่นเป็นคนเว้าเอง เวลาเพิ่นอยากได้ข้าว เพิ่นก็เว้าว่าข้าวขึ้นราคา เวลาเพิ่นได้ข้าวมาหลายแล้ว ในสต็อกเพิ่นว่าได้หลายแล้ว เพิ่นก็ว่าข้าวลงพี่น้องเอ้ย ที่แท้ก็อยู่จุดเก่าบ่ หรือว่าขึ้นหลายก็บ่ฮู้ตัวนี้หั้นนะ ก็สิประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ย ทุกมื้อนี่ จักสิเฮิงปานใด สิคือเพิ่นเว้า 10 พ่อค้า 20 พ่อค้ามาไหว้พ่อนานะ เฮ็ดมานี่ก็หลายปีแล้ว ยังบ่มีจักเทื่อพี่น้องเอ้ย ธรรมชาติแท้ๆ พี่น้องนี่ ท่งไฮ่ท่งนา เสียงเขียด เสียงเขียดยังฮ้องอยู่ แอ๊กแอ๊กแอ๊กอยู่พี่น้องเอ้ย โอ้ ลูกสาวน้อย คือสิแม่นอาเพิ่นคักมื้อนี้ ดินน้ำขี้ตม บ่มีหมู่หลิ้น หลิ้นคนเดียว นี่รถไถพี่น้อง ประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ย ดำมื้อเช้านี้ <laughs> เอ้ย เมื่อยเอาแท้ว่า เมื่อยแท้ ฮ้อนแดดพี่น้องเอ้ย แดด แดดแท้เด้พี่น้องเอ้ย รอบบ่ายบ่าวไพสิไถดำอีกเนาะ บ่ฮู้ว่าสิดำแล้วหรือว่าจั่งใดพี่น้องเอ้ย เพราะว่าอันเห็น <coughs> เมียออกมามื้อนี้ เอ้ย ฮ้อนแท้ ฮ้อน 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 แดด ไถเอาน้อยหนึ่งมื้อนี้ <coughs> หว่านปุ๋ยก่อนพี่น้อง หว่านปุ๋ยฮองพื้นก่อน เพื่องามเนาะ เพื่อว่าพอมันงามนะ เอาบ่หลายพี่น้องเอ้ย เอาน้อยหนึ่งบัด บ่าวคำไพสิหว่านปุ๋ยก่อนได้พี่น้องเอ้ย จึงสิได้ไถเนาะ หว่านใส่ป่าหญ้าโลด ให้หญ้างามก่อน จั่งใดก็ดี หว่านหลายๆ ให้หญ้างาม สูตรบ่าวคำไพเด้อนี่เด้อพี่น้อง ปกติบางคนก็สิดำก่อนจึงใส่ ของบ่าวคำไพนี่อยู่ ใส่ป่าหญ้าก่อน จึงไถ ประมาณนี้แหละ เฮ็ดได้ ชีวิตชาวไร่ชาวนาพี่น้องเอ้ย หลังสู้ฟ้า สู้แดดพร้อม ถ้ามันแดดก็ดีเนาะ หน้าสู้ดินพี่น้องเอ้ย เฮ็ดได้ สู้ต่อไป เอ้า หว่านที่ฮอดนู้นพี่น้องเอ้ย โอ้โธ่ แดดแท้บาด เฮ็ดจั่งใด ฮ้อน ฮ้อนเอา ฝนก็บ่ตก โอ้ ไปเอาเสียมจกก่อนเด้อพี่น้องเด้อ เอาเสียมจกก่อน ไปเอาเสียมจก เสียมจกก็อยู่พุ้นแหละ กอไม้ ไกลเติบ เอาเสียมจกมาซ่อมคันนาก่อน หญ้าหลายพี่น้อง <coughs> คันบ่ซ่อมบ่ถากหญ้าก็คือฮก คือบ่คักเนาะ เฮ้ย หญ้ายุบกับพ่อหญ้ายุบ หญ้ายุบก็หลาย นี่แหละพี่น้องเอ้ย ชาวนาขนาดแท้ ก่อนสิได้ดำนี่ ต้องเอาไปนี่ก่อน สอบก่อน จึงงาม หลังจากที่ปุ๋ยไป ใส่ปุ๋ย ใส่ป่าหญ้า มาเด้อพ่อแม่พี่น้อง มาซอยบ่าวคำไพแหน่ ผู้ใดหลายคนนะ บ่าวคำไพน้อยคนนี่ ผู้เดียว จักสิไถนี่ จักสิซ่อมคันนา จักสิดำบาดนี้ คันไถคาดแล้ว คันถึงไฮ่มันแข็งอยู่ โอ้โห มันง่าย มาบายไปแดดเนาะ ฮ้อนบาดนี้ คือฟ้าคือฝน ฝนก็บ่ตก ได้ดูใส่พี่น้องมื้อเช้านี่ พอสิตกบ่ตกสมอยเลยเช้านี้ ซ่อมคันนาแล้วก่อนพี่น้องจึงไถเนาะ เพราะมันบ่มีหญ้าป่งหลายปานใด เพราะบ่ฮกตามคันนา ฟังเสียงกันใจโลดพี่น้องเอ้ย เพื่อจะได้กินข้าว จนเมื่อยพุ้นแหละ คันผู้หลายคนก็อยู่เนาะ ผู้หนึ่งซ่อมหญ้าซ่อมคันนา ผู้หนึ่งไถถ่า คันผู้เดียวนี่ต้องซ่อมก่อน หญ้ายุก พวกหญ้ายุก โอ้ย อ้าย <coughs> เมื่อยแล้วพี่น้องเอ้ย ไถก่อนบาดนี้ ขี่รถไถก็ได้อยู่บ่มื้อนี้ ถึงว่าปั๊บนี่ <sighs> ขอโทษอีหลีที่อ้ายบ่ดี คือแฟนเก่าเจ้า น้องบ่ลืมเขา ฮักเฮาเลยต้องหม่นหมอง ฮักกันก็หวังในใจ แต่สุดท้ายได้เป็นที่สอง น้องให้อ้ายเป็นตัวสำรอง ใจน้องนั้นมีแต่เขา ใส่เลข 1 ก่อนพี่น้องเอ้ย บ่ฮอดใส่เลข 2 เดี๋ยวมันสิไว เมื่อย บ่ไถไวพี่น้องเอ้ย ไถไวเมื่อยย่าง ย่างบ่ทัน